สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตรอดในเกม Minecraft กันนะครับผม ก็ไม่พูดเยอะนะครับผม เราก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ไปเลย
มาโอเคครับ เราก็ต้องมาเริ่มโดยการตัดไม้ก่อนนะครับ อันดับแรก เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงเนาะ ก็ตัดไม้ไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆ ผมขอรีภาพไปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคเราก็ครับเตียงนอนได้แล้วแหละนะครับ ผมขอขุดถ่านแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรา ต้องหาสร้างที่อยู่ เนาะ ไปตรงไหนดี เกาะตรงข้ามนู่นไหมท่านผู้ชม ไปตรงข้ามนู่นน่าจะดีเนาะ ผมว่าผม หาที่นอนเลยดีกว่า เตียงนอน อ่ะ โอเค โอ้ย โอเค ค่ำคืนแรกผ่านไป อันนี้ผมไม่ได้ทำ challenge เนาะ ไม่ได้ทำ challenge แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ100 วันเนาะ อันนี้เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ challenge 100 วันผมว่ามัน สำหรับผมแล้วผมยังทำไม่ได้ เฮ้ยหลอดอาหารหมด แป๊บนึง ครับที่เผา เฮ้ยครับ ที่เผาเนื้อได้แล้ว โอเคเลย แจ่มเลย โอเคเราจะเผาอันนี้ก่อน เฮ้ย มี3อันพอดี ปึ๊บ โอเค เผาเนื้ออยู่ตรงนี้ก่อน จะได้ลงเหมืองกันเลย เนาะ ตามหาก็ตามหาเหมือง จบแล้ว หาอาหารไว้ด้วยนะครับ หมดขวานหมดไอ้พิกแอกหมดแล้วก็ค้าใหม่นะครับ งั้นผมขอ fast speed ภาพเลยนะครับ เฮ้ยเจอฟักทองว่ะท่านผู้ชม แต่ที่อยากได้ก็คือมันแตงโมนะครับ แต่ฟักทองก็ดีส่วนหนึ่งแหละ เนาะ ก็หาไปเอาไปขายกับให้กับวิลเลเจอร์เนาะ เฮ้ยเหมืองหรือเปล่า ไม่เหมืองว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ เหมืองว่า มันเกาะใหญ่หรือเปล่า เฮ้ย โอ้ประตู Nether ที่พังแล้ว โอ้ย เดินทางกันต่อ แต่เมื่อกี้เหมืองนะครับ ประตู Nether ที่พังแล้วว่า มีอะไรบ้างวะ เดินมาเจอเฉยเลย มันเจอ ง่ายขึ้นหรือเปล่า ดาบ Unbreaking อันนี้ sharpness 2อู้ knockback แล้วก็ไฟ อู้เหล็ก 42 โอ้โห ของดีอยู่นะครับ สำหรับต้นเกมได้ดีเลย มีอะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ของดี โอ้โห แล้วเจอ ของดี นี่ก็คือ อ้อยครับท่านผู้ชม เราไปทำฟาร์มอ้อยได้เนาะ สำคัญมากเลย อ้อย อ้าว ลืมไปไม่ได้ถือมือเปล่า เอาดาบ มา เอาไฟไปด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาตีมอนจะได้เผาไหม้ไปด้วยเลย ไม่แต่มันใกล้มืดแล้วอะ ผจญภัยไปเรื่อยๆฮะ นี่ทำไมต้นไม้มันถูกผ่าครึ่งวะนะ อู้ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเหมืองหรือเปล่านะ อุ้ยท่านผู้ชมเหมือง โอ้โหและยังใหญ่มีทางขึ้นด้วย โอ้ยมีอ้อย เอาอ้อยมาดีกว่า งั้นผมว่าผมจะตั้งถิ่นฐานไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ ยังนอนไม่ได้ ผมว่าผมตั้งถิ่นฐานไว้ตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห มีไอ้ตรงนี้ด้วยมีลาพิษ แล้วก็โอ้โห ตั้งถิ่นฐานตรงนี้แล้วกันเนาะ มีซอมบี้ ไอ้ตัวนี้ไม่ติดไฟ มันมองไม่เห็นนะ ปล่อยมันไปแล้วกัน โอ้โห เหมืองยังดี เดี๋ยว ตั้งถิ่นฐานไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ โอเค ขุดไม้ตรงนี้ก่อน ต่อไปก็น่าจะได้ลงเหมืองแล้วครับ โอเค ผมขอ save ไว้ก่อนเนาะ Respawn point set โอเค ขั้นแรกเราต้อง เฮ้ย ผมว่าเราต้องต่อบล็อกแปลเหล็ก โอเค เจอเหล็กด้วย เดี๋ยวนะ ผมมีก้อนเดียว หมายถึงบล็อกนะครับ ที่มีก้อนเดียว โอเค เราขุดเอาเหล็กก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งนี่น้ำ โอ้โห แล้วน้ำมา โอเค เฮ้ย มีข้างล่างด้วย ขอแล้วกันนะเหล็ก โอเค ลงไปได้ ลงแบบไม่นิ่มเท่าไหร่ เฮ้ย มีปลาหมึกสีด้วย โอ้โห อย่างนี้คือเดอะเบสเลย แล้วซอมบี้เกาะทอง แป๊บนึง แป๊บนึงนะไอ้หนุ่ม เฮ้ย มันติด ให้มันไปไหนตรงอื่น โอเค มันติดนะครับท่านผู้ชม ซอมบี้เกาะทอง โอ้ เข้ามาก็เจอเลย อย่างเยอะ ปึ๊บ ผมจะข้ามยังไงดี เดี๋ยวนะ อันนี้ unbreaking อันนี้มี sharpness มี knockback ด้วย เอาอันนี้แล้วกัน มี sharpness เหลี่ยม เหลี่ยมหรอ เหลี่ยมหรอ เหลี่ยมร้อยน้อง knockback ไป แต่ว่ามันตี โอเค มี sharpness โอเค เราได้เกาะทองมาด้วยครับ ทางขึ้นเราอยู่แต่ตรงนี้ โอเค งั้น craft torch เลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย โดน โอ้โห ผมตายเนี่ย แต่เกิดตรงนี้ เฮ้ย ไม่ตาย พี่ยังไม่ตาย creeper ก็มา เดี๋ยว มันจะระเบิดผมตายไหม อุ้ยกดวิ่งไม่ติด ผมโรคอะไรเนี่ย โอเคอยากรอด อ้าว มาตกลงมาตาย ขอรีเลือดแป๊บนึง อย่างน้อยก็ใส่เกาะทองก่อนละกัน ขอรีเลือดแป๊บนึง เดี๋ยวนะ เหมือนในพวกนี้มันอยากโดน โอ้มันตีติดไฟด้วย เว้ยโอ้โห มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ มีอีกก็มา มีอีกก็มาไอ้หนุ่ม โอเคผมเก็บของเท่านี้ก่อนเนาะ โอเคขึ้น ข้างบนกันครับ ไม่มีเหล็ก มีเหล็ก มีเหล็ก เอาเหล็กก่อน เอาเหล็กก่อน โอเค มีก้อนเดียวก็จะเอา จึ๊บ โอเค เมืองน่าจะใหญ่อยู่แหละ ขึ้นไปบนข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นมาทำฟาร์มอ้อยไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชม ชึบ เตียงนอนเราอยู่ไหน โอ้ยอยู่นั่น ตั้งถิ่นฐานไว้ตรงนี้เนาะท่านผู้ชม เอา ปึ๊บ กล่องครับ ก็ เตาเผาเนื้อ มันยังทำเตาเผาแร่มันยังไม่ได้เลย มันต้องมี เหล็กก่อนเนาะ เหล็กเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ โอเคมีหีบ ตึ๊บ โอเคเอาไว้ก่อน อันนี้ก็เอาไว้ มันคราฟเป็นเหล็กได้ไหมเนี่ย เหล็ก4ก้อน ได้4ก้อนครับท่านผู้ชม ครับ อะไรดี เดี๋ยวต้องดูที่เผาเหล็กก่อน เตาเผาเหล็ก ไม่มีครับ มันต้อง ใช้อะไรอะ เตาเผาเหรอ เรามีหินอยู่กี่ก้อน หมดแล้วไม่ใช่เหรอ หิน โอเค งั้นเรามาขุดแถวนี้กันนะครับ เอา ขุดแป๊บเดียว คือเราต้องมีเตาเผาไง เอา จบแล้ว ปิดไว้ดีกว่า อ้าว ผมทำอะไรอ่ะท่านผู้ชม เล่นในมือถือก็อย่างนี้แหละ มันต้องมีเตาเผาเนาะ จึ๊บ แล้วก็ เตาเผาเหล็ก อ้าว มันต้อง ใช้อะไรทำบ้างวะ จำไม่ได้หรอก แต่ที่แน่ๆก็คือมีเหล็ก เดี๋ยวลองปิดดู เอ้า มันไม่มีเตาเผาเหล็กเหรอ จริงดิท่านผู้ชม ใช่เหรอ มันพิมพ์ไงวะแป๊บนึง อ๋อ FUR นี่ไง อ๋อ ขาดเหล็กอีกก้อนนึง แล้วก็มันต้องใช้ไอ้นี่อ่ะแป๊บนึง เผาเหล็กไว้แล้วกัน คุ้มไหมเนี่ยเหล็กก้อนหนึ่ง เราจะเผาอาหารด้วยเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ขอแค่เราคราฟเตา เผาแร่เราได้นะครับ ก็เป็นอันว่าจบ EP นี้แล้วกันนะครับ โอเคได้แล้ว ต่อไป ก็หา smooth stone เราต้องเผา smooth stone อีก เผาหิน 3 ก้อนเนาะ พอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่มั้งครับ โอเค เราปลูกอ้อยเลยแล้วกันนะครับ ตรงนั้นมีฐานด้วย ปลูกอ้อยเลย นะครับ แบบว่าเวลาเรารอจะได้ไม่ค่อยเสียเวลาเท่าไหร่ โอเค 3 โอเค ปึ๊บ พี่แอกไม้ไป กวนหมด พอดีแหละมั้งเนี่ย พอดีฮะ โอเคได้แล้ว นี่เรานอนก่อนดีกว่า แล้วพรุ่งนี้เราก็ครับเตาเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ไง ขาเตาเผา ขุด ตุ๊บ ก็สิ ได้แล้ว นี่ไง โอเค จัดไป นี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมมีเท่านี้ละกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ยาฮู